นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกำลังถูกปปช.สอบสวนเรื่องการทุจริต และกำลังจะชี้มูล เมื่อชี้มูลแล้วก็จะต้องถูกหยุด สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ กลับมีการ เรียกประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร อย่างกรณีที่เกิดขึ้นและฉาวโฉ่นั่นคือนายกอบจ.และทีมงานถูกผู้รับเหมาก่อสร้างไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีว่ามีความผิด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครเพราะสำนักงานปปช.ก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดสกลนคร ได้รับเรื่อง ร้องเรียนกรณีผู้ประกอบการถูกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกับพวกหลอกลวงเรียกเงินค่ามัดจำโครงการก่อสร้าง ต้องบอกนะครับว่า เรื่องนี้จะเป็นสองขยัก ขยักแรกนั่นคือความผิดทางอาญาฐานฉ้อโกง มันไม่เข้าเรื่องนี้ไม่เข้าเรื่องการฉ้อโกงเนื่องจากว่าผู้รับเหมานี่เอาเงินไปจ่ายให้กับคนที่เป็นคนของนายกอบจ.เป็นการร่วมกันกระทำความผิดในการติดสินบนเจ้าพนักงาน แต่เรื่องนี้มันไปผิด เรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ผิดกฎหมายอาญากรณีฉ้อโกงแต่ผิดกรณีทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่นี่แยกกันสองส่วนนะครับที่ใครก็ตามที่พยายามที่จะสู้ เพื่อให้มันหลุดคดีอาญาแต่มันไม่หลุดคดีทุจริต เนื่องจากว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดสกลนครได้ชี้แจง ให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสกลนครและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศทราบว่า ตามที่มีข่าวออกทางสื่อโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์ว่า มีผู้ประกอบการมาร้องเรียนเมื่อปี 2564 ได้ถูกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับพวกหลอกลวงเงินเป็นจำนวนหลายล้านบาทนั้นโดยอ้างว่าจะต้องจ่ายเงินก่อนถ้าไม่จ่ายเงินก่อนจะไม่ได้เป็นคู่สัญญา ทำงานกับหน่วยงานรัฐก็คือทำงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนครขอเรียนให้ทราบว่ากรณีดังกล่าว มีรายละเอียดในข้อกล่าวหาและพฤติกรรมแห่งการกระทำความผิดเพียงพอที่สำนักงานปปช.จังหวัดสกลนครจะรับเรื่องไว้และสอบสวนเอาผิด โดยระหว่างนี้ได้มีการสอบสวนและตรวจสอบเบื้องต้นตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.จังหวัดสกลนคร และจะมีการนัดประชุมกันเพื่อลงมติ แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและ คนใกล้ชิดต่อไป ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าการดำเนินการของปปช.ในส่วนแต่ละจังหวัดนั้นเขาจะดำเนินการแบบไต่สวน ไม่ดำเนินการแบบกล่าวหาเหมือนตำรวจนะครับดำเนินการแบบไต่สวนดังนั้นเขาจะเรียกข้อมูลต่างๆนานามาแล้วก็จะมา จัดเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะลงมติ ถ้าลงมติชี้มูล นั่นหมายความว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครและ ทีมงานทั้งหมดจะต้องถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องอธิบายต่อพี่น้องประชาชนต่อ เพราะขณะนี้เนี่ย การที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดถูกปปช.สอบสวนจากกรณีเรียกรับสินบน และ มีข้อมูลเพียงพอกำลังรอที่จะนัดประชุมกันเพื่อจะชี้มูลนั้น กลับกลายเป็นว่ามีเรื่องฉาวโฉ่เพิ่มขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัดซื้อเตาเผาขยะติดเชื้อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการใช้เงินขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สกลนครไปซื้อเตาเผาขยะติดเชื้อ และไปให้โรงพยาบาลยืมในการใช้ในการเผา ขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลนั้นเป็นการกระทำแล้วคุ้ม ต่อ งบประมาณที่จ่ายไปจำนวน 20 ล้านบาทหรือไม่ เตาเผาขยะติดเชื้อ 1 เตามีมูลค่า 5 ล้านบาท และการซื้อ เตาเผาขยะติดเชื้อ มีการซื้อโดยเป็นไปตาม ระเบียบ การจัดซื้อจัดจ้างของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่กำลังมีการสอบสวนกันอยู่ซื้อมา4เตาแถม1เตาและโรงพยาบาลในพื้นที่ บางโรงพยาบาลก็ไม่ยอมรับมอบเตาเผาขยะ ติดเชื้อนี้ไปใช้ในโรงพยาบาล มีการอภิปรายเรื่องนี้กัน ในที่ประชุมสภา อบจ.และมีการตั้ง ประเด็นข้อสงสัย โดยเฉพาะประเด็นที่ส่อให้เห็นว่าการจัดซื้อ เตาเผาขยะติดเชื้อครั้งนี้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนั้นไม่ได้ทำตามข้อตกลงหรือทำตาม TOR ที่มีการประเมินและมีการเขียนข้อกำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพของระบบเตาเผาขยะ ซึ่งต้องกระทำต่อหน้าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและต้องมีการทดสอบ การเผาขยะทั้งระบบเป็นเวลา 5 วันก่อนที่จะมีการส่งมอบ มันมีหลักฐานว่าได้รับเตาเผาขยะมาแล้วไปส่งโรงพยาบาลและให้โรงพยาบาลรับไว้ในการ เอาไปเผาขยะไม่ได้ทำตามข้อกำหนด ที่ TOR เขียนไว้ก็คือไม่มีการทดสอบ ไม่มีการทำตามระบบที่จะต้องมีการเผา ต่อเนื่อง 5 วันว่าเตามันใช้ได้ดีไหมเตามันคุ้มค่าไหมเตามันสามารถที่จะแก้ปัญหาขยะติดเชื้อล้น โรงพยาบาลไหม ประเด็นที่ มีการสอบถามก็คือว่าการใช้เงินเตาละ5 ล้านบาทซื้อเตาเผาขยะติดเชื้อไปตั้งไว้ให้โรงพยาบาลในการดำเนินการนั้น มันคุ้มค่า กับเงินที่สูญเสียไปหรือไม่นี่เงิน20 ล้านนะครับเพราะบางโรงพยาบาลเขาก็ไม่ใช้ เขาไม่ต้องการเพราะเขาบอกว่าการใช้เตาเผาขยะติดเชื้อ ที่ทางอบจ.นำเงินมาให้ประทานโทษเอาเงินงบประมาณไปซื้อแล้วนำมาให้โรงพยาบาลยืมนะแล้วโรงพยาบาลต้องเสียค่าใช้จ่ายนะมันมากกว่าที่ มีผู้รับเหมามารับเก็บขยะติดเชื้อไป จำกัดหรือไปกำจัดที่อื่นนี่มันถูกกว่าแต่การเอาเตาเผาขยะติดเชื้อมาตั้งไว้ที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายมากกว่านี่ก็ ถือว่าเป็นการคุ้มหรือไม่คุ้มของ การใช้งบประมาณ แล้วยังมีอีกนะครับข้อสงสัยก็คือซื้อ4เตาแถม1เตานั้น มันเป็นขั้นตอนที่เป็นไปตาม ที่ TOR กำหนดไว้หรือไม่ เพราะการใช้เงิน20 ล้านซื้อและแถมมาอีก1เตามูลค่าประมาณ 490,000 กว่าบาทนั้น เรื่องนี้ สร้างความไม่ชอบมาพากลยังไม่มีคำตอบนะครับเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องของการไม่ปฏิบัติตาม TOR ในการตรวจรับ เตาเผาขยะติดเชื้อ แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังเป็นเรื่องฉาวโฉ่ที่สุด ที่ผมต้องอธิบายก็คือว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกำลังถูกปปช.สอบสวนเรื่องการทุจริต และกำลังจะชี้มูล เมื่อชี้มูลแล้วก็จะต้องถูกหยุด สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ กลับมีการ เรียกประชุม สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ซึ่งมองดูแล้วว่ามันเหมือนการทิ้งทวน มีการเรียกประชุมและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครก็เสนอ วาระ เพื่อให้สมาชิกสภาอบจ.เนี่ย อนุมัตินั่นคือ วาระขอกู้เงินกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.มากกว่า197ล้านบาท โดยขอความเห็นชอบ จากสมาชิกสภาอบจ.ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ถ้าหากว่านายกองค์การบริหารจังหวัด สกลนครไม่ได้ถูกปปช.สอบสวนเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์และมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีนี่ไอ้เรื่องที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เสนอยติข้อบัญญัติจังหวัดเพื่อขอกู้เงิน จำนวน197ล้านบาท ก็จะไม่เกิดความน่าสงสัยขึ้นแต่นี่ ตัวเองถูกสอบสวน ในข้อหา เรียกรับสินบนแต่ตัวเองก็มาขอ ให้มีการกู้เงินโดยสมาชิกอบจ.เนี่ย ของจังหวัดสกลนครกลับผ่านเรื่องนี้ด้วย นี่คือข้อที่น่าสงสัย ดังนั้นจึงต้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะนายกอบจ.ขอกู้เงินนี่197ล้านบาทนี่ เป็นการขอกู้เงินเพื่อซื้อเครื่องจักรกล นี่ต้องดูนะครับขอกู้เงินเพื่อซื้อเครื่องจักรกลซื้ออะไร อบจ.สกลนครขอซื้อรถเคน อบจ.สกลนครขอซื้อรถบรรทุก อบจ.สกลนครขอซื้อรถขุดไฮดรอลิก หรือรถแบ็คโฮนี่ ขอซื้อรถ ปูนขอซื้อรถตักหน้าขุดหลัง และขอซื้อรถบด ท่านทั้งหลายครับ ขอเงิน จากกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.ขอกู้เงิน ระยะเวลาการกู้10 ปี197ล้านบาท ใน170ล้านบาทขอซื้อเครื่องจักร คำถามก็คือการขอซื้อเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นรถเคนรถบรรทุกรถขุดไฮดรอลิก รถขนปูน รถตักหน้าขุดหลังและรถบดนั้น มีความจำเป็นจะต้องซื้อถึง170ล้านบาทหรือไม่ นี่ข้อสงสัยนะครับ ส่วนอีก27ล้านบาท อบจ.ขอเอาไปก่อสร้างอาคารห้องประชุม ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ห้องประชุมอบจ.จำนวน27ล้านบาท เงินกู้2ก้อนนี้ใครเป็นหนี้ครับ ก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนั่น เป็นหนี้ผ่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครที่ทำเรื่องขอกู้เงิน เพื่อเอาไปซื้อเครื่องจักรและเอาไปก่อสร้าง ห้องประชุม ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับ สิ่งที่ นายกอบจ.ได้เสนอข้อบัญญัติต่อ สภาอบจ.และสภาอบจ.อนุมัติ โครงการที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนนี้ ต้องการใช้เงินกู้นี้เป็นประโยชน์ ต่อการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสกลนครหรือไม่ เพราะ โดยหลักเกณฑ์ของการขอกู้เงินกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.ซึ่งที่จะได้รับความเห็นชอบจากสภาอบจ.นั้นเขามีหลักการพิจารณาลำดับความสำคัญและความจำเป็นของโครงการที่จะขอกู้เงินไว้คร่าวๆดังนี้นะครับ 1. โครงการ ต้องเป็นโครงการที่จำเป็น อย่างเร่งด่วนในการรีบดำเนินการ หากไม่รีบดำเนินการแล้วจะเกิดผลเสียหายต่อประชาชนโดยส่วนรวม คำถามก็คือว่าการขอกู้เงินไปสร้างห้องประชุม27ล้านบาท การขอกู้เงินไปซื้อเครื่องจักร ซื้อรถขุดรถบดรถ เทปูน รถบรรทุกรถเครนเนี่ยมันเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าไม่ทำแล้วจะเกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนจากจังหวัดสกลนครหรือไม่ <laughs> นี่ก็เป็นคำถามนะครับเป็นคำถาม ที่เราจะต้องหาคำตอบด้วยกัน สองถ้าจะกู้เงินนั้นโครงการนั้นต้องเป็นโครงการจะต้องรีบดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน คำถามก็คือว่าการขอกู้เงินมา197ล้านบาทนั้น เพื่อเอาไปซื้อเครื่องจักรซื้อรถบดซื้อรถขุดซื้อรถขุดหน้าขุดหลังซื้อรถเทปูน ซื้อรถบรรทุก มันเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประชาชน หรือเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สงสัยครับ นี่มันแก้ปัญหา เศรษฐกิจของประชาชนหรือแก้ปัญหาเศรษฐกิจของนักการเมือง เหมือนกันการก่อสร้างหอประชุม มูลค่า27ล้านบาทเนี่ยมันแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสกลนครอย่างไร ที่ผมถามนี่คือต้องส่งคำถามต่อไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องมาพิจารณาว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ภายใน10วัน อย่างเงื่อนไขข้อที่3จะต้องเป็นการลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนหรือผลกำไรต่ออบจ.การสร้างห้องประชุม27ล้านบาท สร้างผลตอบแทนอะไรให้กับอบจ.เพราะนี่เป็นเงินกู้มันต้องใช้หนี้นะครับไม่ใช่เงินให้เปล่านะนี่คือเงินกู้การซื้อรถบรรทุกรถเครนรถบดรถขุดไฮโดรลิกรถตักหน้าตักหลังนี่ มันสร้างผล ตอบแทนหรือผลกำไรต่ออบจ.ยังไง อย่างข้อที่4ครับ ต้องเป็นโครงการเกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ การสร้างห้องประชุมการซื้อเครื่องจักร รวมมูลค่า197ล้านบาทมันเป็น เรื่องเกี่ยวกับการสร้างสาธารณูปโภคอย่างไรบ้างนี่ต้องอธิบายนะครับ แล้วเครื่องจักรเก่าที่มันมีเนี่ยมันใช้ไม่ได้เหรอทำไมต้องซื้อใหม่ อย่างกรณีที่5มันต้องเป็นโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับการก่อสร้างอาคารที่ทำการและสำนักงานแห่งใหม่ ซึ่ง เรื่องของการสร้างหอประชุมเนี่ยมันไม่ใช่สำนักงานของอบจ.นะครับ อบจ.มีห้องประชุมอยู่แล้วแต่นี่เป็นการสร้างหอประชุมใหม่ คำถามคือว่า มันใช่หรือไม่ หรือแม้กระทั่งโครงการที่ให้กรรมการ พิจารณาว่าเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรที่จะต้องกู้ ที่ต้องอธิบายกันมาถึงขนาดนี้ ก็เพราะว่าอยากจะกระตุกเตือน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ผู้ว่าจะต้องมีการเห็นชอบภายใน10วัน หลังวันที่23กุมภาพันธ์นั่นคือก่อนวันที่3มีนานี่หรือวันก่อนวันที่5เนี่ย จะต้องมีการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ว่าให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกู้เงินไหม197ล้านบาทนี่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนชาวสกลนครหรือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจให้กับผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เรื่องนี้ครับ มันจะไม่มีความสงสัยเลยหาก ทีมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครไม่ถูกคดีที่ปปช.
ถ้าปปช.ชี้มูลมาหยุดปฏิบัติหน้าที่และไอ้เงินกู้นี่แหละครับใครจะทำที่กู้มาซื้อเครื่องจักรกู้มาก่อสร้าง ศูนย์ประชุมของอบจ.นี่ใครจะทำต่อเพราะถ้าถูกชี้มูล จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ นี่ต้องฝากกระตุกเตือนนะครับ อะไรที่มันจะเกิดความเสียหายให้กับส่วนรวมนี่หยุดสักทีเถอะ พอสักทีเถอะ ก็รู้อยู่แล้วว่าขณะนี้ผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกำลังมีปัญหากับปปช.รอปปช.ชี้มูลอยู่ เตือนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านอย่าสมคบคิด ในการร่วมมือ ในการสร้างรอยด่างพ้อย เรื่องของการเพิ่มการทุจริตคอร์รัปชันให้กับ อบจ.จังหวัดสกลนครอีกเลย หยุดไว้ก่อนเรื่องนี้เพื่อ ให้เรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันนี่มันโปร่งใสเสียก่อนให้ปปช.เขาชี้มูลก่อนว่าที่ไปถูกแจ้งความไปถูกร้องนั้นน่ะมันผิดหรือไม่ผิด นี่คือการทิ้งทวนดังนั้นต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับ ไอ้นายกอบจ.เก่าๆที่มีส่วนพัวพันกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ปีหน้าถ้าเรามีโอกาสเลือกก็เททิ้งหมด <laughs> เราก็ต้องมาเลือกนายกอบจ.ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน นี่ถึงเวลาที่จะต้องส้มทั้งแผ่นดิน ที่ผมต้องบอกว่าส้มทั้งแผ่นดินเนี่ยเราก็จะมาเข้าเรื่องวุฒิสภาส้ม พี่น้องทั้งหลายครับ เรื่องที่บอกว่า การเมืองฝ่ายส้มจะยึดวุฒิสภานั้น เป็นจริงไหม ผมก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ว่าเรา มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ผ่านวุฒิสภาเหมือนกัน